สบายดีครับพี่น้องครับ พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิม หลังจากว่างเว้นจากงานลำกับหมู่บ้านนี่มาจาก กทม. มื้อนี้ว่างๆ ก็เลยมีโอกาสมายามบ้านลูกชายครับ บ้านน้องหมิงนะครับ ทีมงานแดน มื้อนี้มายามพร้อมกับแม่หลางครับ ก็เลยสิพากันมาเล่นโคกครับ นี่คือบรรยากาศทุ่งนาสำหรับมื้อนี้ครับ ว่ายังไงว่าสิไปหาเลาะเบิ่งป่าครับ หาได้เห็ดพี่น้อง
เลาะเบิ่งป่า
เออ เลาะเบิ่ง
เลาะเบิ่งป่าเบิ่งหยัง
เบิ่งป่าเบิ่งเห็ดครับ บรรยากาศ มีพื้นเพของเพิ่นอยู่ทางนี้นะครับ รู้สึกว่ายังสิคือบรรยากาศเก่าๆ อยู่นะเฒ่าเนาะ บรรยากาศก็คือบรรยากาศเก่าๆ อยู่ นี่พาพี่น้องย่างเบิ่งครับ นี่คิดฮอดสมัยแต่เป็นเด็กน้อยเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ไปย่างเฮา นี่ครับ ยังเป็นป่ากุงป่าสาดครับ ป่าจิกป่าหัง นี่ก็บรรยากาศทุ่งนา ฮ่อมหม่องนี้คือเป็นตาใส่เบ็ดกบดีเฒ่า เห็นเป็นฮ่อมต่ำๆ ลง เอา เฮามาลุ้นกันครับว่ามื้อนี้ว่ามาโคกมาป่านี่มันสิได้คือเขาเจ้าว่าบ่ นี่มาพ้อพี่น้องที่บ้านมันก็มาคือกันครับ ได้เสียมน้อย ได้กะต่าน้อยติเฒ่า ส่วนเจ้าได้หยังแน่นี่
ได้กะต่ากับมีด
ต่ากับมีด เดี๋ยวเบิ่งแต่งตัวใส่เอี่ยมมันก็ยังสิไปอั่น ขายตำส้มปิ้งไก่แท้ แล้วก็มื้อนี้สิไปกินข้าวป่าพร้อมครับพี่น้อง มื้อนี้สิไปกินข้าวป่าพร้อม เตรียมสิ่งเตรียมของมากินข้าวป่า น้องหมิงไปเอารถไปลัดถ่าอยู่นานะครับ ส่วนทางนี้เป็นทางตีนบ้าน ออกจากบ้านมาก็สิพ้อโคกเลยครับ ป่าสาดป่ากุงครับ นี่ก็โคก ไปพอเขียวเขา <laughs> ย่างหาเล่นท่งเล่นท่าครับ โคกเขาเจ้า เอามาลุ้นกันตอนต่อไปครับว่าสิได้หรือบ่ได้ครับ ผู้เฒ่า <laughs> เธอตาหน่อยหอยศอก ปองแรงปองแรงไปละ หาย่างเฮาย่างย่าง เสียงนกเสียงหนูฮ้องแล้ว มาเลาะเบิ่งเขาว่าสิได้เห็ดอีหยังแน่ ปลาบักตองแลง ปลาบักตองแลง ปลาบักก้นคกครับ
นี่เหรอ
หาเบิ่งเห็ดครับพี่น้อง มาลุ้นกันว่า มันจะมีหรือไม่ ยามว่างๆ ก็ไปบ้านครับ เจ้ายังก็ยังคงเป็นความรักษาป่าไว้ได้อยู่เนาะ ทางนี้เนาะ ไม้ไผ่บ้านนะครับ มันคือเป็นขาวๆ
ตายเพีย
นี่แม่หลางนำทีมครับ ว่าสิเป็นจั่งใดผลงาน
<laughs>
เออ พี่น้องบ้านเฮากำลังออกมา อันนี้เขาเจ้าสิมารอบบ่ายเต็มบ่นี่
เพิ่นคือว่าอั่น เห็ดละโงกออกหว่าง 3-4 มื้อขึ้นไปนั่นแม่ พุ่นน่ะรถเพิ่น เฮาบ่ได้เฮาก็ซื้อเอาเลย
<laughs>
แห้งเนาะ
ลองเบิ่ง
ไปมาลงโป่งเป้งอะมันพอ
นี่มันก็จะเคลียร์
เอาเฮาแถมมันพอ บ่ได้เคลียร์ได้เคลียร์ดอก เออ หาได้พ้อดอกได้ค่ะ แต่ว่าเคลียร์ใกล้ๆกันเฮาบ่ได้ไปเคลียร์มันดอกลำบาก ล้าเมื่อยซื่อ
มันนี่มันสิออกแล้วก็ดี
แม่น เฮาก็แบกไปได้ เฮาก็พ้อเฮาก็เอา บ่พ้อเฮาก็หาไปเรื่อยๆ
อาศัยว่าย่างดูย่างไกล เลาะเบิ่ง
คนอยู่แถวนี้มันสิมีที่นี่ ไปแถวใดวะเนี่ย ไปแถวใดวะ
ไปนะ มันคอยสิดูนี่
นี่เราต้องเลาะเบิ่งครับพี่น้อง ฮอดป่าแล้วครับ พุ่น พี่น้องเข้าป่าครับ เข้ามาก็เห็นแต่ฮอยคน เขาเจ้าเคลียร์ เขาเจ้าเก็บครับ มาลุ้นกันครับว่าเข้ามามันสิเป็นจั่งใดครับ มันสิหมานหรือบ่ เบิ่งนำแกจังซี่พี่น้อง มันเป็นป่าสาดป่ากุ่ง เขาเจ้าได้เห็ดปวกเห็ดหยังบ่แม่ จะเลาะจ่ายลงไปทางหัวนาต่ำๆ ดีครับพี่น้อง มาลุ้นกัน มื้อนี้มาเล่นท่ง มาเล่นโคก มันสิได้หยังติดไม้ติดมือครับ เป็นดอนหัวนาครับ มันก็เป็นโคกที่พอได้เก็บอยู่เก็บกินครับพี่น้อง บ่ถึงกับว่าโคกหลายคือจั่งทั่วไปที่เพิ่นไปหากันนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นตีนบ้านที่มายามพี่ยามน้องนะครับ แม่หลางเพิ่นก็เลยพามาเลาะเบิ่งหาพอได้ป่นได้แจ่วเพิ่นว่า เพิ่นว่าเก็บแต่นี่เล็มไปเรื่อยก็พอได้ป่นอยู่ นี่พี่น้อง อันนี้คือบักก้นครกครับ บัดทีนี้มาพ้อป่าก้นครกแล้ว นี่ตะกี้เป็นเด็กน้อยครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย หาเก็บบักก้นครกกิน ซึ่งรสชาติก็บ่ต่างกันครับ กับอินทผลัม นี่ รสชาติบักก้นครกนะครับ เอากินเฮามาบ่ทันหน่วยสุกมันดอก ก้นครก เนาะ เออ เขาเจ้าเก็บใส่อันข้าวสากเนาะแม่ตะกี้เนาะ เป็นป่าก้นครกหลายครับ หมากก้นครก หมากบก บักเหลี่ยม ซะตอนตะกี้เขาเจ้าพาใส่อันนั้น <laughs> ป่าก้นครกพี่น้อง ก้นครกพี่น้อง รสชาติมันสิกรอบๆ มา หวานครับ นี่นะ พอที่ 50 พอที่ 60 ย่างเลาะกลับไปกลับมาอยู่แล้วติ
เจ้าลังตะเช้าเลยจนเฒ่าค่ำก็ทันเช้ามาอยู่
ผู้ไปแล้วก็กินข้าวแล้วออกมาใหม่
แม่นครับ
บรรยากาศหัวนาครับพี่น้อง ดอกแรก
เฮ็ดหยังล่ะ
จัก เฮ็ดหยังก็แล้วแต่เฮา เก็บไปอย่างเดียว
นี่คือมีนเบา
ได้เคอร์ฟิวมาพร้อมพี่น้องเอ้ย ยากบ่ลูกบัดนี้ หลากหลายครับ กับบรรยากาศ เอานี่พี่น้อง พ้อแล้วครับ เห็ดแดงครับ มาแม่เฒ่า เห็ดแดงหรือเห็ดน้ำหมากครับพี่น้อง <laughs> ก็เจ้าได้เห็ดละโงก เขาเอาเห็ดแดงนี่แหละ ดอกงามตัวละพี่น้อง เห็นบ่เฒ่า เห็ดหยัง
มันก็ยังมันถืกฝนนี่แหละ
โอ้ย เห็ดตะไคร้ครับพี่น้อง ดอกแรกของป่า <laughs> ที่เข้ามาครับ
เข้าแล้ว
บ่ บ่
เอ้า
งามๆ อยู่
โอ้ย ดอกงามๆ ครับ
ดมดู แม่
บ้า
มันสิฮู้ตัว ดมแล้วมันจังสินำหาตัว
เดี๋ยวก็พี่มาดม
กาฟิว มานี่ลูก เธอต้องไปหาเห็ดอันนี้ป่ะเนี่ย แกะรอย สิได้ปล่อยนี่ แกะรอยเลย เอาไปป่ะเนี่ย
กินเห็ดแม่บ่ได้เด้
ไปป่ะนี่
ไป
เอา
ต้นบักเหลี่ยมครับพี่น้อง เห็นหมากเหลี่ยมว่าแม่นนั่น เห็ดละโงก เชิดเชิดแล้วแล้งละกู ติดติ่งติดแล้วแล้งละกู หมากเหลี่ยมครับ
มาดม
ฮะ ใส่ละเฒ่า
ติดติด
ติดติดครับ เห็ดไข่ครับพี่น้อง ใต้กกเหลี่ยมครับ
สองดอก
สองดอก
ไข่เหลี่ยม ติด <laughs> สิเฮ็ดเบิ่งคือเพิ่นเบิ่งดูเฒ่าคือว่า
นี่จริงบ่าเห็ด โอ้ย คันแม่นเฮาตัดเอานี่เพียงเฒ่า บ่มีถุงพลาสติกเนาะ ตัดไปใส่นาเฮาได้เพียง ฮากมันเหง้ามันนี่แหม มื้อนี้สิเฮ็ดไปอีกหลายคลิปครับพี่น้องนะครับ สิย่างไปเรื่อยถ่ายบรรยากาศให้กับพี่น้องได้เบิ่งครับ นี่เฮาก็เข้าป่าเข้าโคกครับ
ย่านมันขี้ดินถือ
ไข่ครับ มีติ่งเห็นหมากเหลี่ยมตื่น
โอ้ย หอมบักคักว่ะ ขนาดปิดอันนี้ยังสิกิน
นี่เอาใส่หมาเคอร์ฟิวครับ มาหาเห็ด ใส่เงาเหลี่ยมเงานี่แหละครับ ได้สองสามดอกแล้ว เฮาก็สิก้าวเข้ามาพี่น้อง อันนี้มันเห็ดอิหยังพี่น้อง เห็ดดินตินี่ เห็ดดินครับ เห็ดน้อย แกงแซ่บคือกันครับ อันนี้มันเห็ดอิหยังนี่ เห็ดเฒ่า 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 เอาเลาะเลาะเฮา ทางนี้รู้สึกว่ามันสิคืออยู่ เป็นไงเฒ่า พอไป
เห็ดตะไคร้แหม
ปาดโธ่ คือหมันแต่ฮะนี่ไม่ใช่จริงแหม
ชื่อดม
สวยไหมจ๊ะ
ดอกสวยๆครับ
ดมเนี่ย
โอ้ คือเป็นถีพิถันแท้เนาะ แม่ติ่งหมานเห็ดไข่เลย
เอา พี่น้อง ดม ดมแล้วไปหาให้แม่ เอา ดม
เอา
ไปฮะนั่น
กินซะละบัดนี้
เออ <laughs> ไปดม
เอา คลิปนี้ยายติ่งเริ่มสิหมานแล้วพี่น้องครับ เอาเป็นว่าฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้กำลังแรงใจมันยังอีก
เฮ็ดหยังอีกเถอะ
ใช่ล่ะ
กินบ่
กินได้หมดแล้วป้านี่ คิดว่า
บ่ดอก บ่กล้าเอา
บ่กล้าเอา บ่กล้ากิน ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้กำลังแรงใจด้วยพี่น้องเด้อ ยามลำก็ลำครับ ยามหากินก็หากินครับ มื้อนี้มื้อว่าง มื้อนี้มื้อว่างก็เลยได้มีโอกาสเข้าป่าครับ อันนี้แม่นหมากอิหยังก่อ หมากตีนตัง
อันนี้ โอ้ นี่
หมากตีนตังพี่น้องครับ นี่สิล่ะ เข้าป่ามา บ่อึดแต่น่าสิกินเนี่ย เอากินให้เบิ่งดูเฒ่า อยากกินจั่งใด หมากตีนตังครับ
หวาน
บ่อึดแต่น่าอยู่น่ากินเด้อพี่น้องครับ ของหวานจักหน่อยจักกี้ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ สิย่างต่อให้กับพี่น้องได้เบิ่งเบิดมื้อละมื้อนี้ สิมีหม่องหมาน สิมีหม่องได้บ่มื้อนี้ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเข้าป่าหาเห็ดไข่ครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์กำลังใจอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ช่องพ่อยุทธยายติ่ง แล้วก็ช่องยงยุทธลำเพลินออฟฟิเชียลครับ สิลงสองช่องมื้อนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งเต็มๆครับ เบิดมื้อละมื้อนี้ ว่าสิได้หรือบ่ได้ สิหมานบ่หมานส่ำใดครับ สิไปป่าใดแน่ ว่าสิไปอีกหลายป่าอยู่ดอกนะครับ แต่มื้อนี้มายามพี่น้องก็เลยแวะมายามเลาะหัวนาเพิ่นครับ นี่เป็นป่าหัวนา เอา พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง